กันบ้างนะครับ จังหวัดเชียงรายนำผู้ประกอบการผู้นำท้องถิ่น ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงานเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่จังหวัดลำพูนครับ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงานกระบวนการพัฒนาพื้นที่ ภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมพื้นที่อุตสาหกรรม สู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ที่สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือจังหวัดลำพูนนะครับ และบริษัทมุราตะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองลำพูน โดยมีหน่วยงานราชการผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจำนวน สามสิบสอง รายเข้าร่วมกิจกรรมครับ
จังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในสองจังหวัดเป้าหมายของการพัฒนาพื้นที่เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระยะที่สาม โดยได้เลือกพื้นที่ตำบลผางาม ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัยเป็นพื้นที่เมืองพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพื้นที่เป้าหมายจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจถึงทิศทางการพัฒนาเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ รวมทั้งสร้างความร่วมมือการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ครับก็เป็นการเตรียม